เอานะ
อะไรครับ
ต่อบอลอีกเหรอ
คุณ
ไปดูละครนะ
อ๋อเดี๋ยวมันให้มันหลัง
อ๋อเอาอันนี้ก่อนโอเคอ่ะห้าสี่
พูดถึงงานวันนี้ค่ะกลัฟค่ะในฐานะพรีเซนเตอร์เนาะคุณ
ครับผมดีใจมากเลยครับผมเพราะว่าครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เรามีโอกาสได้ร่วมทำงานกับ
อืม
M Card ครับผมก็ได้ขึ้นแท่นเป็น
อืม
Brand Ambassador เลยก็ต้องขอขอบคุณทางพี่ๆเดอะมอลล์มากๆครับที่เอ็นดูแล้วก็มองเห็นถึงศักยภาพในตัวเรา
อืม
เขาเรียกว่าความปังต่อเนื่องมากรอบ
อืม
ครับผม
นี้ก็คือมาในสายแฟชั่นเป็นไงบ้างสำหรับเรา
ใช่ครับผมก็ดีใจนะครับดีใจที่ล่าสุดทางพี่ๆกุชชี่เขาก็แบบ เลื่อนขั้นแล้วกัน
เออ
เลื่อนขั้นให้เราจาก Friend of ก็เป็นกลายเป็นBrand Ambassador ก็ขอบคุณทุกคนเหมือนกันครับผมขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนด้วยที่ช่วยกัน ปั่นเทรนด์อะไรต่างๆด้วยครับผม
อืม อยาก M Card วันนี้ก่อนคุณวันนี้
เดี๋ยวเอา
ห้างแทบแตกเลยวันนี้แฟนๆมาต้อนรับคุณเยอะมาก
ใช่ครับผม
มากันตั้งแต่บ่ายตั้งแต่
อืม
ใช่ก็
ประมาณ มารอ
ขอบคุณทุกคนมากที่ให้การสนับสนุนกันดีมากๆเลยครับ
อืม อืมอย่างเรามีส่วนร่วมอะไรนอกจากแบบการเป็นพรีเซนเตอร์แล้วมีแคมเปญมากมายเลยใช่ไหมคะครั้งนี้
ใช่ครับผมก็จะมีแคมเปญต่างๆอีกมากมายให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับผมแล้วก็ อยากให้ทุกคนได้ลองไปใช้กันดูสำหรับ M Card ครับผมก็คือทุกคนเนี่ยนอกจากจะได้รับโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยก็ยังมีสิทธิพิเศษต่างๆอีกด้วยและวิธีการสมัครก็คือง่ายมากๆแค่เข้าแอปพลิเคชันของ
อืม อืม
M Card แค่นี้ก็คือสมัครได้ง่ายๆเลยครับ
ฝากหน่อย summer นี้ใครอยากจะมาช็อปที่เดอะมอลล์ใดๆคุณ
โอเคได้ครับผมสำหรับใครนะครับผมที่กำลังหาที่ช้อปปิ้งดีๆนะครับผมแนะนำที่ The Mall เลยนะครับผมและที่สำคัญครับอย่าลืมไปสมัคร M Card กันด้วยนะครับเพราะว่า M Card เนี่ยนอกจากใช้เป็นส่วนลดได้แล้วก็มีโปรโมชั่นแล้วก็มีสิทธิพิเศษอีกมากมายเลยนะครับผมยังไงก็อย่าลืมไปสมัครกันนะครับผมที่แอปพลิเคชัน M Card ครับ
เลิศเก
โอเคิ
นเพิ่งกลับมาวันหมาดเลยใช่ไหมคุณ
เพิ่งกลับมา
ใช่ครับ
ทำที่ไทยแตกแล้ว
<laughs>
ครับ
ล่าสุด
มาเลเซียก็แต่งเหมือนกัน
มาเลเซียก็แตกเหมือนกั่น
ใช ครับผมก็เมื่อวานซืน
อืม
ครับผมก็มีโอกาสได้ไปเปิดช็อปกุชชี่ที่มาเลเซียมาครับผม
เขาบอกว่าเป็นช่วง
สร้างปรากฏการณ์ห้างแตก
เออ
ก็นิดนึงครับอาจจะด้วยความที่แบบพี่ๆแฟนคลับชาวมาเลเขาน่าจะเพิ่งมีโอกาสเคยได้เจอผมครั้งนี้ครั้งแรกด้วยพี่ๆเขาก็เลยเหมือนกับเกณฑ์เพื่อนๆที่แบบตามผมอะไรเงี้ยก็พาชวนกันมาดูอะไรเงี้ยก็เลยคนเยอะนิดนึงครับผม
อืม เออมันเกินที่เราตั้งไว้ไหมคุณ
คาดไว้
เกินไปเยอะเลยครับ
เออ
ตอนแรกจริงๆเราหวังแค่ ไม่ได้เยอะครับก็หวังแค่ว่าอย่างน้อยมีคนมาให้กำลังใจเราสักคนสองคนก็ยังโอเคแต่กลายเป็นว่าโอ้
อืม
สุดยอด
ตื่นเต้นไหมแบบว่าการเรียกถ่ายรูป
ตกใจ ตกใจไหมเออ
ใช่ใช่ตื่นเต้น
คุณกราฟ
วินาทีแรกที่เขาบอก
อืม
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากเลยครับเพราะว่าเอาจริงๆตอนแรกที่เราไปด้วยความที่ตกใจแล้วเราก็คิดว่าเอ้ยมันก็มีเซเลบของพี่ๆมาเลเซียที่เขาไปด้วยก็อาจจะมีพี่ๆแฟนคลับของทางพี่ๆเซเลบของมาเลเซียด้วยแต่กลายเป็นว่าพี่ทุกคนก็คือน่ารักหมดพอเราไปปุ๊บทุกคนก็คือเรียกคณาวุฒิคณาวุฒิอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องขอบคุณทุกคนมากน่ารักมากๆเลยครับ
อ่า อืมแล้วเป็นไง
แฟนที่นู่นว่ายังไงบ้างคะ
อะไรนะครับ
แฟนเขามีมาสื่อสารกับเราบ้างไหม
เขาก็บ่นกันว่าบอกว่าอยากให้จัดแฟนมีตที่มาเลเซียอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าที่รอบเอเชียทัวร์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จัดแค่รอบๆเพื่อนบ้านแต่ไม่ได้จัดที่มาเลครับผม
อ๋อเหรอ อืม
ใช่มาเล
มันจะมีโอกาสไหม
เออ
ก็อยากให้
เพราะตอนนี้เราชีพจรลงเท้ามากเลยนะ
มีแล้วกัน ใช่ใช่ใช่ครับผมช่วงนี้ก็อาจจะบินบ่อยนิดนึงก็ไม่แน่ก็อยากให้รอติดตามก็อาจจะมี
เออคุณ เออทักทายภาษามาเลเซียกับแฟนๆที่โน่น
อ่า
อะไร
ทำกันบ้านไปยังไงบ้าง
ยังไงบ้างไหมคุณ
อากู จินตากามูอะไรสักอย่าง
เออ
โทษทีครับโทษทีผมจำไม่ได้ครับ
<laughs> พูดไปเสียงกรี๊ดก็สนั่นเลย
ใช่ใช่ครับ
เห็นว่าวันนั้นก็คือนอกจากที่ ห้างแตกแล้วก็ยังแบบว่าขึ้นติดเทรนด์อันดับหนึ่งด้วยครับ
ใช่ครับผมก็นั่นแหละครับก็ต้องขอบคุณพี่แฟนคลับทุกๆคนอีกแล้วที่แบบสนับสนุนแล้วก็แบบช่วยกันปั่นเทรนด์ช่วยกัน
อืม
ทำให้ ทวิตไม่ได้สิ X
X <laughs>
ทำให้เทรนด์ X มันขึ้นครับผมก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ
X คุณ อืมสุด
ฮอต
ตกใจไหมคุณเห็นแบบว่าเฮ้ยทุกอย่างมันทั้งสนามบินแตกทั้งขึ้นเทรนด์ใด
เออ
ก็เอาแต่ว่าเอาจริงๆนะครับถ้าเป็นพี่ๆลูกบอลมาเลเซียเนี่ยเรื่องการปั่นเทรนด์เราไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่
ๆเออเออเออ
เพราะเขาสู้ตายกันอยู่แล้ว
เราไว้ใจเขาอยู่แล้วเรื่องนี้
ใช่ใช่ใช่พี่เขาโหดกันมากๆอยู่แล้วครับผม
หลังจากนี้มีที่ไหนอีกครับประเทศไหนอีกไหมคุณ
ก
บินต่อกันมา
็ เดี๋ยวจะมีไปเกาหลีครับผมไปกับทางแบรนด์ พูดได้นะครับ
ได้ไหมครับไม่รู้
มันอยู่
ไม่ได้แบนหนึ่ง
แบรนด์หนึ่งแบรนด์หนึ่งก่อนแบรนด์หนึ่ง
เอาแบรนด์แบรนด์หนึ่ง แบรนด์แบรนด์หนึ่งครับผมนั่นแหละครับก็เดี๋ยวไปที่เกาหลีแล้วหลังจาก
เออ
อ่า
เกาหลีก็อาจจะมีเป็นสิงคโปร์อะไรแถวๆนี้
อ่า เขาเรียกว่าเอเชียเก็บหมดแล้ว
ก็เรื่อยๆครับ
<laughs> ปีนี้จะกวาดเอเชียให้ครบไหมครับคุณครับ
เออ
ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะพยายามเก็บให้หมดครับผมเพราะว่าเราก็อยากจะเจอพี่ๆแฟนคลับ
อืม
ให้ครบทุกๆประเทศเหมือนกัน
แปลกใจไหมว่าปีนี้แบบว่าบินถี่แต่ต้นปีเลยคุณ
ก็เอาจริงๆก็มันก็เป็นมาตั้งแต่ปลายปีของ
เออ
65
อู้
ใช่ครับประมาณช่วงกันยาเมษเอ้ยธันวา
อ่า
ราวๆเนี้ยครับคือร่วมช่วงนั้นก็เริ่มบินแล้วแล้วพอเรามาช่วงปีที่แล้วก็คือบินทั้งปีเลยแล้วก็มาเริ่มปีนี้ก็บินต่ออีกมันเลยเหมือนกับว่าเราเริ่มพยายามปรับตัวได้แล้วมั้งครับ
เออ กราฟติดปีกเลยไหมครับคุณ
ก็ถ้าติดได้ก็อยากติดนะครับอยากบินไปแบบอยากแบบไปโผล่เลยอยาก
<laughs> เป็นคุณกราฟติดปีกไหมเออ
warp เลยอะไรอย่างงี้ไม่ได้ครับไม่
อืม
บ้าน
อยากบินนะ
ได้นอนบ้านลงไหมเนี่ย
โอ้
น้อยครับ น้อยมากน้อยมากครับเพราะว่า
น้อยเลยใช่ไหม
อืม
ช่วงนี้เราก็มานอนคอนโดด้วยแล้วก็ไปนอนต่างประเทศด้วยครับ
อืมปรับเวลาได้ไหมครับโอ้แต่ละประเทศทำ time zone ไม่ค่อยเหมือนกัน
อาจจะไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมครับเพราะว่าเอาจริงๆผมเป็นคนใช้ชีวิต
อืม
time zone ยุโรปอยู่แล้ว
เออ
อ่า
<laughs> เราใช้ชีวิตอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับผมก็ถ้าประมาณ สองทุ่มใช่ไหมสองทุ่มที่ไทยมันก็จะประมาณตีสองที่นู่นมันก็จะพอๆกันเราก็จะถึงเวลาง่วงอะไรอย่างเงี้ยพอดีครับผม
อืม อืม กับแฟชั่นที่ผ่านมาด้วยครับแฟนๆจัด
ที่เราไปเออ fashion week มา
ถูก จัดอันดับ
ครับ
ถูกจัดจับ
ที่มิลานให้เป็นแบบว่าศิลปินที่ถูกพูดถึงมากที่สุดของไทยใน10
อ่า โอ้
1 ใน 10ครับคุณ
ครับผมดีใจดีใจมากเพราะว่าด้วยความที่พี่ๆหลายๆคนเขาก็ จะเรียกว่ายังไงดีสละเวลาเลยแล้วกันใช้คำว่าสละเวลามาช่วยกันปั่นเทรนด์ช่วยกัน
อืม
ช่วยกัน X เขาเรียกอะไรช่วยกันเขียน X
ดันดันดัน
ช่วย กันปั่นนั่นแหละครับผมก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเพราะว่ามันก็จะมีพี่ๆแฟนคลับหลายประเทศเลยที่ช่วยกันปั่นขอบคุณมากเลยครับ
เออ อืมเริ่มชินหรือยังเวลาจะไปไหนแบบมาไหนก็แบบว่าโอ้โหคุณกระแสดีมาก
ตอน แฟนๆเขาเตรียมตัวต้อนรับทุกที่
โห ก็มันก็ไม่ชินหรอกครับเอาจริงๆก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่แบบมีโอกาสได้ไปเจอพี่ๆ inter fan เพราะว่าพี่ๆ inter fan แต่ละประเทศเนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์ที่ค่อนข้างจะต่างกัน
ๆอืมอย่างทุกครั้งเวลาจะไปแต่ละประเทศเราต้องศึกษาแต่ละพื้นที่ให้ดีก่อนไหมครับว่าต้องอะไรยังไง
แต่ ทำการบ้านทำการบ้าน
ก็อาจจะนิดนึงนิดนึงครับผมเรื่องอาจจะเป็นเรื่องของกินอะไรพวกนี้
อืม
<laughs> ซะมากกว่าครับผมเพราะว่าอันนี้ผมไม่ได้ว่าแล้วแต่บางประเทศคืออาจจะด้วยความที่แบบเราอาจจะไม่คุ้นปาก
<laughs> อืม
ไปบางประเทศเราอาจจะแบบเอ้ยกินยากนิดนึง
อืม
เราก็จะพยายามศึกษาหาลู่หาทางเอาไว้ก่อน
แต่เวลาไป
ครับผม
fashion week อะที่จะโดนจับตาส่วนใหญ่เลยเขาเรียกว่าความแฟชั่น
ลุคของคุณ
ครับ
แต่เรารอบนี้คือไปเราก็ยังไม่โดนวิจารณ์
อืม
อืมครับ
ถือว่ารอดถือว่าเราทำการบ้านไปดีไหม
ก็ แบรนด์ละกันต้องบอกว่าแบรนด์ทำการบ้านมาดีครับ
อ่า อ่
เออ
ผมที่แบรนด์เขาก็จะพยายาม
า
match look total look ทั้งหมดเนี่ยพยายามให้ match เข้ากับตัวศิลปินให้ได้มากที่สุด
หรือว่าด้วยความหล่อของเราคือเอาอยู่ทุกลุคหรือเปล่าคุณกลัฟ
บางลุคก็ไม่รอดครับ
เออ เราคิดว่าเราไม่รอดทุกคน support คุณไง
เออ
<laughs> ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นครับ
เออจริงๆเรากลัวไหมครับเวลาแบบว่าออกงาน fashion week ต่างๆใดๆอ่ะคนจะจับตากลัวมันจะเป็นดราม่าว่าไม่เหมาะใดๆ
อืม ถามว่ากลัวไหม มันก็ไม่ได้กลัวนะครับแต่แค่เราพยายามทำหน้าที่ของเราที่เราได้รับมาให้ดีที่สุดละกัน
อืม อืม
แค่เรารู้สึกว่าเราทำเต็มร้อยของเราแล้วแล้วคือแบบผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไงก็เดี๋ยวว่ากันอีกที
มีแบบปรึกษาเพื่อนๆพี่ๆแบบที่ไปกันมาก่อนเพราะอย่างไบร์ทอย่างเลสเขาก็จะไปกันอย่างเงี้ยเฮ้ยเธอเตรียมตัวยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่ะก็โดนนะ
ส่วนใหญ่ถ้าได้คุยบ่อยเหรอครับเรื่องแฟชั่นน่าจะเป็นพี่ใหม่มั้งครับ
อ่า
เพราะว่าพี่ใหม่เขาก็เป็น brand ambassador ของ Gucci ฝ่ายหญิงเหมือนกันทำให้เรามีโอกาสเจอกันงานตามงานแฟชั่นอะไรเงี้ยค่อนข้างบ่อยครับผม
อ่า
อืมอ่ะ
อ่ะ
แสดงว่าเราค่อนข้างมีถ้าสมมติมันมีเราก็ค่อนเราอ่านในเวลาแบบว่าคนคอมเมนต์ต่าง
เวลาเจอเข้ามา
อ่านครับอ่านตลอด
ๆอืม
แต่ภูมิ
มันก็มีครับที่คอมเมนต์ที่แบบด้านลบนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่ได้ใส่ใจ
เนี่ย
แต่ถือว่าภูมิคุ้มกันเราดี
ใช่ผมเป็นคน move on move on ง่ายครับแบบคิดบวกอยู่แล้วผมคิดบวกอยู่แล้ว
เออ อ๋อก็เลยทำให้ไม่เราไม่ซีเรียสอะไร
ใช่ก็แฟชั่น
เออแฟชั่นเนาะแฟชั่นไม่ผิด
เออ แต่
ใช่ครับมันคือแฟชั่นนะครับ
แต่ก็ไม่ผิด อ่ะ
เออ
คนวิจารณ์แฟชั่นเนี่ยแหละครับ
โอเคอ่ะให้ขออีกเรื่องหนึ่งเนาะ ล่าสุดมันมีคลิปออกมาเนี่ยพี่บอยแกล้ง
คุณโดนรับน้องเหรอคะ
อ๋อ
คุณโดนรับน้องสำหรับงานบอลปีนี้
<laughs> คุณกลัฟ
ที่พี่บอยเขาทำท่านี่อ๋อ
เออ
เออ
เอาจริงๆตอนนั้นผมไม่เห็นเลยผมไม่
ที่เขา อ่า
เออ
รู้ตัวอะไรเลยเพิ่งมาเห็นอีกทีก็คือใน Twitter แล้วก็
อืม
พี่บอยลง story มั้งครับแล้วก็แท็กมาผมก็เอ้าผมไม่เห็นเลยนะครับเนี่ยพี่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
พี่บอกจริงหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ก็น่ารั
แต่มันก็
<laughs>
กดี
เลยกลายเป็นไวรัลแหละคนก็บอกว่าเอาแล้วน้องเล็กโดนรับน้องซะแล้วปีนี้
ดีครับน่ารักดีจริงๆพี่บอยเป็นพี่ชายที่เฮฮามากๆผมมีโอกาสได้เจอพี่บอยมาในระยะสักประมาณ
อืม
2-3 ปีแล้วแหละเราก็รู้จักพี่เขามาระดับหนึ่งแล้วแต่ก็เป็นพี่ชายที่น่ารักมากๆ
นอกจากพี่บอยแล้วมีพี่ๆคนไหนรับน้องคุณกลัฟบ้างไหมคะ
ไม่ค่อยนะไม่ค่อยนะ
ต่างทีมไม่มีมาแกล้งใช่ไหม
เออ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีมาตัดกำลังใช่ไหม
ก็มีแค่พี่บอยนี่แหละ
<laughs>
เออ
เอาคืนไหมคุณ
<laughs> เอาคืนไหมเดี๋ยวไปเอาคืนในสนาม
เพราะว่าโดนหลายคนไงเผื่อไปแบบ
เดี๋ยวเอาคืนในสนาม
เราแบบไอทีมเรามาโดนหลายคนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะรวมตัวคนอื่นเพื่อไปจัดการเขาอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ได้เดี๋ยวรวมตัวคนโดนพี่บอยแกล้ง
เออ
เดี๋ยวไปแกล้งพี่บอยคืนครับ
เออมีระแวงบ้างไหมครับว่าจะโดนแกล้งอ่ะ
เพราะวีรกรรมพี่บอยเขามันก็รุนแรงอยู่
เออก็ ไม่กลัวนะครับเอาจริงๆเราอาจจะเพราะว่าเราชินกับชายความชายล้วนมามั้งครับพอมันมีการเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยเรามองว่ามันเป็นเรื่องสนุกสนุกกันมากกว่า
อืม
อ่าเตรียมพร้อมไปถึงไหนแล้วตอนนี้กีฬาเราก็โอ้โหเวลาซ้อมก็แบบว่า
ไม่ค่อยมีเลย
ครับยังเจ็บขาหนีบอยู่เลยครับ
อ๋อโดนยืดเส้นเหรอโดนยืดเส้น
<laughs>
เตะมาครับพอเตะหลังจากวันนั้นก็เจ็บ
อืม
ขาหนีบจนถึงวันนี้ครับผม
อ่า
ก็เดี๋ยวอาจจะต้องไปเรียกความฟิตแล้วก็แบบรักษาตัวให้หายก่อนวันที่จะเตะวันที่23มีนาด้วยแหละครับ
ใครโหดสุดครับในการที่แบบว่าฝึก ทีม
ติวเข้มเรา
น่าจะพี่เกรซนะ
อ่า
คุณเกสเลยเหรอ
ใช่ใช่เพราะว่าพี่เกรซเขาก็เป็นกัปตันทีมผมด้วยแล้วเขาก็เป็นคนที่มีทักษะฟุตบอลค่อนข้างสูงด้วยก็น่าจะเป็นที่พึ่งให้กับน้องๆได้
เออ อืม เออบทลงโทษอะไรหนักที่สุดสำหรับ
ครับผม
คุณกัฟคะ
ยังไม่โดนครับ
ยังไม่โดนเหรอ
อ่าอ่า
ใช่ใช่ใช่
แสดงว่าทำดี
ยังไม่โดนใช่
อ่า
เออ
โอเค
เขามีแบบชวนเข้าแก๊งบ้างไหมครับคุณบอยคุณเกรซใด
<laughs> ผมว่าพี่เขาไม่กล้าชวนมั้งครับ
อ่า
พี่เขาอาจจะแบบคิดว่าผมแบบเป็นเด็กแบบ เด็กเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยอาจจะยังไม่กล้าชวนอะไรอย่างเงี้ย
ๆจริงๆเรามีเออจริงๆเรามีเกณฑ์ไม่ที่จะแบบว่า เออเป็น
<laughs>
เกณฑ์คนดีเหมือนพวกเขาอ่ะคุณกัฟ
รู้ชื่อแก๊งเขาใช่ไหม
ครับคนดีที่ไหน
เออคนดีที่ไหน
คนดี
นะคนดี
เออ
ที่ไหน
ที่ไหน
เราคิดว่าเรามีคุณสมบัติในการที่จะเข้าแก๊งเขาได้ไหมคุณกัฟ
ผมก็ดีนะครับดีมากดีมาก
<laughs>
เรา firm เลยว่าเราคือคนดีใช่ไหม
เออ
คนดีครับดีจริงๆนะครับดีจริงๆ
อืม เออ
แสดงว่าถ้าพี่เขาชวนเข้าแก๊งก็พร้อมนะ
เอาไหม
ก็พร้อมจอยแล้วพร้อมเฮฮาสนุกสนานครับผมเพราะพี่ๆทุกคนก็คือเรามีโอกาสได้เจอกันทุกคนแล้วก็คือน่ารักทุกคน
เออ โอเคค่
อ่าโอเค
ขอบคุณครับ
ะ
อินเสิร์ตลูก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พัก
<laughs> คนดี